สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนครพนม บึงกาฬ และสกลนคร วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้านาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ทรงเปิดอาคารสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม ที่จัดสร้างขึ้นแทนอาคารหลังเก่า ซึ่งมีสภาพชำรุดทรุดโทรม เนื่องจากใช้งานมานานกว่า สามสิบ ปี โดยใช้งบประมาณจากการจัดสร้างวัตถุมงคล และการบริจาคของผู้มีจิตศรัทธาเป็นอาคารสูงสองชั้น ประกอบด้วยสำนักงาน ห้องปฏิบัติการของผู้พิการ ห้องประชุม ห้องเตรียมอาหาร และห้องเก็บของ พร้อมกับปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบอาคาร แล้วเสร็จเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการกิจกรรมของเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ การส่งเสริมสุขภาพอนามัย และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน อาทิ โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ณ โรงเรียนบ้านอูนยางคำ อำเภอนาว่า และโรงเรียนกุตาไก่วิทยา อำเภอปลาปาก รวมถึงงานบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะ สำหรับคลังพัสดุเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม ได้เตรียมความพร้อมเพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยพิบัติ และผู้ยากไร้ด้อยโอกาสในทุกช่วงฤดูกาล ซึ่งในช่วงฤดูฝนนี้ได้จัดเตรียมถุงยังชีพจำนวน หนึ่งร้อย ชุด ประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภค พร้อมร่ม เสื้อกันฝน เครื่องใช้ไฟฟ้า และผ้าห่มกันหนาว เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในกรณีเกิดภัยพิบัติได้อย่างทันท่วงที เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสี่นาที เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวาย ไปทรงเปิดป้ายโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านไทยเสรี อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ พร้อมกับทรงติดตามการดำเนินงานส่งเสริมการศึกษาให้แก่เยาวชน ซึ่งโรงเรียนใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลายมาบูรณาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น เช่น การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม การใช้เพลงประกอบการสอน นอกจากนี้ยังเสริมสร้างพัฒนาทักษะให้แก่ครูผู้สอน โดยเฉพาะวิชาภาษาไทย ด้วยการจัดฝึกอบรมในช่วงปิดภาคเรียน และมีการประเมินผลจากอาจารย์คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รวมทั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เพื่อลดปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ตามเกณฑ์ ด้านสุขอนามัยของนักเรียนได้เพาะปลูกพืชผักและเลี้ยงสัตว์ที่นอกจากจะได้วัตถุดิบสำหรับนำไปประกอบอาหารกลางวันแล้ว ยังเป็นการเสริมทักษะด้านอาชีพให้นักเรียนนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งด้านการเกษตรนี้ยังประสบปัญหาผลผลิตไม่เพียงพอ โดยเฉพาะไม้ผลและถั่วเมล็ดแห้ง เนื่องจากเป็นโรงเรียนเปิดใหม่ ผลผลิตยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่ ทางโรงเรียนจึงได้แจกเมล็ดพันธุ์ พืชผัก ผลไม้ เช่นผักบุ้ง คะน้า กล้วย มะละกอ และถั่วชนิดต่างๆให้กับผู้ปกครอง และชุมชนในเขตบริการ นำไปเพาะปลูกที่บ้าน แล้วนำผลผลิตที่ได้มาสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน รวมทั้งพัฒนาให้เป็นศูนย์บริการความรู้ด้านการเกษตร ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ อันเป็นการพัฒนาเด็กเยาวชนและชุมชนไปพร้อมกันสำหรับโรงเรียนแห่งนี้เดิมเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนบ้านห้วยผักขะ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้ยุบไปรวมกับโรงเรียนบ้านห้วยผักขะ เนื่องจากจำนวนนักเรียนลดลง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ราษฎรในพื้นที่ได้ขอจัดตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ภายใต้การรับผิดชอบของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของบุตรหลานที่ต้องเดินทางไปโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลปัจจุบันโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านไทยเสรี เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน หนึ่งร้อยหก คน เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคำชมพู ตำบลบ้านต้อง อำเภอเซกา ทรงเปิดป้ายโรงเรียน ซึ่งเดิมชื่อว่าโรงเรียนบ้านต้องโคกกระแส สาขาบ้านคำชมพู เมื่อจำนวนนักเรียนลดลง ได้ยุบไปรวมกับโรงเรียนบ้านต้องโคกกระแส ซึ่งอยู่ห่างออกไป ห้า กิโลเมตร ทำให้บุตรหลานราษฎรบ้านคำชมพูลำบากในการเดินทางไปเรียนกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่ จึงได้จัดตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคำชมพูขึ้น และเปิดสอนอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หกปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน ดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร และนำปราชญ์ชาวบ้านเข้าไปให้ความรู้แก่นักเรียน ควบคู่กับการศึกษาด้านวิชาการ เน้นการเสริมสร้างภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และสร้างรายได้ระหว่างเรียน เช่น การแสดงดนตรีโปงลาง กิจกรรมอนุรักษ์สืบทอดวัฒนธรรมท้องถิ่น และเสริมสร้างสมาธิการซ่อมบำรุงรถจักรยานที่ได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยการอาชีพเซกาเข้าไปให้ความรู้ เนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่ใช้จักรยานเป็นพาหนะ การปักตัวอักษรหรือป้ายชื่อด้วยสะดึง กิจกรรมตามพระราชดำริที่มีพระราชประสงค์ให้นักเรียนเรียนรู้เป็นการฝึกสมาธิจากการประดิษฐ์ศิลปะหัตถกรรมที่สามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคต การปลูกผักหวานป่าพืชเศรษฐกิจและพืชหายากในท้องถิ่นรวมถึงการปลูกพืชสมุนไพรกว่า หกสิบ ชนิดที่นอกจากจะนำไปประกอบอาหารแล้วยังนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นลูกประคบสมุนไพรยาหม่องซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริครั้งนี้กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่ ได้สนองพระราชดำริในการพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพน้ำที่ใช้อุปโภคบริโภคในโรงเรียนโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เก็บตัวอย่างน้ำจากโรงเรียน สิบเจ็ด แห่งที่อยู่ในความรับผิดชอบ โดยได้รับผลการตรวจแล้ว หก แห่งซึ่งผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานน้ำทั้งหมดแต่พบค่าความเป็นกรดเป็นด่างรวมถึงมีเชื้อแบคทีเรียและค่าความขุ่นสูงจึงแก้ไขด้วยการเติมคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียเปลี่ยนไส้กรองในส่วนของน้ำบริโภคให้นำไปต้มก่อนใช้ตลอดจนทำการปรับปรุงซ่อมแซมทำความสะอาดรางน้ำและถังเก็บกักเพื่อรองรับน้ำฝนนำมาอุปโภคบริโภคด้วย เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนมัธยมวานรนิวาสอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นอาคารเรียนสูง สี่ ชั้น ใต้ถุนสูงมี ยี่สิบสี่ ห้องเรียน สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และแก้ไขปัญหาอาคารเรียนไม่เพียงพอ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการและผลงานของนักเรียนอาทิกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะที่มีการวาดพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในพระอิริยาบถต่างๆกลุ่มสาระการเรียนรู้นาฏศิลป์สาธิตการปักดิ้นชุดการแสดงนาฏศิลป์ซึ่งตามท้องตลาดราคา สามพัน ถึง ห้าพัน บาทแต่ปักเองมีต้นทุนเพียง หนึ่งพัน บาทกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์สาธิตการทำผ้าย้อมครามสินค้าโอท็อปของจังหวัดสกลนครที่นำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆทั้งผ้าถุงผ้าคลุมไหล่และเครื่องประดับขณะนี้อยู่ระหว่างการออกแบบลายต้นหูลิงซึ่งเป็นต้นไม้ประจำถิ่นของอำเภอวานรนิวาสเพื่อใช้เป็นลายประจำอำเภอส่วนชุมนุมสมุนไพรมีการนำสมุนไพรในท้องถิ่นมาผลิตเป็นผงหมักเนื้อนุ่มยาดมและลูกประคบสมุนไพรตลอดจนนิทรรศการประวัติและความเป็นมาของอำเภอวานรนิวาสซึ่งเป็นชื่อพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยทรงเห็นว่าพื้นที่นี้มีต้นหูลิงเป็นจำนวนมากนอกจากนี้โรงเรียนยังมีสนามกอล์ฟขนาด หกสิบสี่ ไร่และหลักสูตรการเรียนด้านกอล์ฟโดยเปิดโอกาสให้นักเรียนใช้เวลาว่างไปเป็นแคดดี้หารายได้เสริมระหว่างเรียนเป็นการแก้ปัญหาเด็กติดเกมและยาเสพติดได้ด้วยส่วนโครงการหารายได้พิเศษระหว่างเรียนมีการตั้งกลุ่มผลิตครีมทาผิวและลิปบาล์มจำหน่ายที่สหกรณ์โรงเรียนสร้างรายได้ระหว่างเรียนเป็นอย่างดี ด้านชุมนุมหุ่นยนต์ได้ฝึกทักษะการบังคับหุ่นยนต์ด้วยรีโมทคอนโทรลและให้เด็กมีความรู้ด้านเทคโนโลยีซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์ยุวชนชิงแชมป์ประเทศไทยเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งนี้โรงเรียนมัธยมวานรนิวาสเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษมีนักเรียน สองพันหกร้อยสิบเก้า คนครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยแปดสิบ คนก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จพร้อมกับทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทานจากโรงพยาบาลวานรนิวาสโรงพยาบาลวาริชภูมิและโรงพยาบาลพังโคนที่ไปตรวจรักษานักเรียนและราษฎรด้วย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดโครงการสัปดาห์เภสัชกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวันทรงเปิดโครงการสัปดาห์เภสัชกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งสภาเภสัชกรรมร่วมกับองค์กรเครือข่ายวิชาชีพเภสัชกรรมจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ภายใต้คำขวัญฉลาดใช้ยาและสมุนไพรสมเหตุผลยุค สี่จุดศูนย์ ปรึกษาเภสัชกรเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจและทัศนคติที่ถูกต้องในการใช้ยาและสมุนไพรอย่างสมเหตุผลและเหมาะสมกับโรคอีกทั้งเพื่อให้เข้าใจบทบาทของเภสัชกรด้านสมุนไพรในการให้คำปรึกษาและแนะนำการใช้ยาสมุนไพร ภายในงานมีนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ยาและสมุนไพรรวมทั้งแอปพลิเคชันให้ความรู้เรื่องยาเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับคุณสมบัติวิธีการใช้ยาได้สะดวกและปลอดภัยซึ่งการใช้ยาแผนปัจจุบันยาแผนโบราณหรือยาสมุนไพรต้องอ่านฉลากยาให้ละเอียดทุกครั้งและควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรเพื่อความปลอดภัยอันเป็นการป้องกันการเกิดผลข้างเคียงที่อาจเป็นอันตรายต่อร่างกาย นอกจากนี้ยังมุ่งหวังให้มีการใช้ยาและสมุนไพรอย่างถูกต้องสอดคล้องกับนโยบายแห่งชาติด้านยาและยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบยาแห่งชาติ สี่ ด้านได้แก่การเข้าถึงยาการใช้ยาอย่างสมเหตุผลการพัฒนาอุตสาหกรรมผลิตยาชีววัตถุและสมุนไพรเพื่อการพึ่งพาตนเองตลอดจนการพัฒนาระบบการควบคุมยาเพื่อประกันคุณภาพประสิทธิภาพและความปลอดภัย
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงเททองหล่อพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิต วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าณพระบรมราชานุสาวรีย์จากนั้นทรงประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลเสร็จแล้วเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลจากนั้นทรงรับแผ่นทองนาคและเงินจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิตซึ่งมีพุทธลักษณะปางมารวิชัยประทับนั่งขัดสมาธิเพชรวัชระอาจเกศบัวตูมผสมผสานกับพุทธลักษณะศิลปะแบบคุปตะของอินเดียทวารวดีศรีวิชัยและศิลปะแบบหริภุญชัยลำพูนที่จัดสร้างขึ้นตามพระดำริเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานในวิหารวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและถวายเป็นพุทธบูชา โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานนามพระพุทธรูปดังกล่าวไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งหมายถึงพระพุทธปฏิมาที่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงสร้างขึ้นพร้อมทั้งพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญอักษรพระปรมาภิไธย พปร ประดิษฐานบนกลีบบัวในตำแหน่งผ้าทิศกึ่งกลางฐานมีประติมากรรมรูปพระแม่ธรณีบีบมวยผมและสัญลักษณ์นักษัตรปีเถาะปีพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนับเป็นพระพุทธรูปที่ออกแบบให้สื่อถึงความหมายของกาลเวลาและความเชื่อซึ่งแตกต่างจากประเพณีนิยมที่เคยมีมา นอกจากนี้ยังมีการจัดสร้างวัตถุมงคลพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิตให้ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเช่าไว้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยรายได้จะนำไปสมทบกองทุนพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เพื่อการบูรณะวัดและโบราณสถานต่อไปผู้สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง เก้า สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง เก้า สาม เก้า ศูนย์ เก้า และ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง สอง ห้า ห้า สาม หรืออีเมล พี อาร์ เก้า ศูนย์ เก้า แอท ฮอตเมล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช รวมทั้ง เฟซบุ๊ก กองทุนพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ และช่วงนี้คุณศักดิ์สิชารัตนถาวรดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ